วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน นายสมพงษ์พลบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากแข้ง พร้อมด้วยคณะรองผู้อำนวยการ ครู บุคลากร และนักเรียน ร่วมกิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณตน และประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย อาทิ กิจกรรมนิทรรศการ วาดภาพระบายสี กิจกรรมเกม ชมสื่อวิดีทัศน์ และให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด
ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้มุ่งมั่นในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการต่อต้านยาเสพติด โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือ สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายสมพงษ์พลบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากแข้ง เป็นผู้แทนของคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านหมากแข้ง ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทำความดี
ทำความดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่เสพ
ไม่เสพ
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
จะร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
จะร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคม
และสังคม
จะทุ่มเทกำลังกาย
จะทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
สนับสนุน
สนับสนุน
ร่วมมือ
ร่วมมือ
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อให้สังคม
เพื่อให้สังคม
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ปลอดภัยจากยาเสพติด
ปลอดภัยจากยาเสพติด
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน
หมากแข้ง ร่วมต้านยาเสพติดเฮ้